หนึ่งโอ้โหเหี้ยติดอีกแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โหเรียบร้อย
ด้วย
<laughs> โอ้โห
คุยไม่ได้อะ
โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยกำลังจะนับเลยหนึ่งว่ะ เซ็งเป็ดเจ็ดเคเลย แม่งเอ้ยนับได้แค่หนึ่งเอง โอ้โห แป๊บนึงนะพี่ โหมอง เออ อืม เรียบร้อย
อ่านะ
ขาดดิ
เออระวังโทรศัพท์ตก ตรงนั้น
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้เขาล็อกไว้เหรอ
เขาล็อกอยู่เขาล็อกอยู่ เฮ้ย โอ้โห ตีกี่ฟุตนั่นเหรอ ไม่สำคัญ ใช่ใช่ที่ผมติดพี่ไป เฮ้ยไปแล้ว เก็บไม่ได้ หยุดก่อน